สหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร มอบเงินชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่สหกรณ์
เรียนทางผอ. กลุ่มส่งเสริมและพัฒนา
เพื่อบรรเทาภาระหนี้สินและลดต้นทุนในการประกอบอาชีพให้สมาชิก นายณัฐพล แป้นนอก สหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีมอบเงินอุดหนุนชดเชยดอกเบี้ยสมาชิก
สมาชิกเองนะครับได้รับผลกระทบไม่ว่าจากภัยธรรมชาติ
ตามโครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกัรสมาชิกสหกรณ์
จากปัญหาราคาจาก ป ญหาหนี้สินต่างๆนะครับ
กลุ่มเกษตรกร
ที่ได้รับผลกระทบนะครับการเกษตรนะครับเข้าร่วมโครงการได้
ปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ให้แก่
นะครับ
4 สหกรณ์ประกอบด้วย
สมาชิกต้องผ่านการตรวจสอบ
1. สหกรณ์การเกษตรดงหลวงจำกัด
ความครับ 322 สหกรณ์นะครับมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 142,010 รายนะครับ
สมาชิกจำนวน 1,318 ราย เป็นเงิน
มูลหนี้ทั้งหมด 18,000
1,413,490 บาท 14 สตางค์ 2. สหกรณ์การเกษตรหนองสูงจำกัด สมาชิกจำนวน 283 ราย เป็นเงิน
อีกทีเลยครับ
60,757 บาท 33 สตางค์
หลวงน่าจะได้เยอะกว่าธนรักษ์สี่
3. สหกรณ์การเกษตรคำชะอีจำกัด สมาชิกจำนวน 564 ราย เป็นเงิน 371,341 บาท 64 สตางค์ 4. สหกรณ์การเกษตรนิคมคำสร้อยจำกัด สมาชิกจำนวน 73 ราย เป็นเงิน 26,605 บาท 72 สตางค์ รวมสมาชิกทั้งสิ้น 2,238 ราย เป็นเงิน 1,872,194 บาท 83 สตางค์ เพื่อเป็นการบรรเทาภาระหนี้สิน
นั้นสมาชิกก็จะได้มีประโยชน์และได้รับประโยชน์จากโครงการนี้
และลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ ให้สมาชิก มีโอกาสนำเงินที่ต้องส่งชำระหนี้ไปฟื้นฟูตนเอง
มากพอสมควรนะครับ ภาพรวมของกรมสหกรณ์ที่มาในวันนี้นะครับ
ในการประกอบอาชีพ ตลอดจนมีเงินทุนไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ก็โครงการนี้นะครับ ชื่ออาจจะ บางท่านอาจจะเกือบลืมไปแล้วนะครับแต่ว่าทาง กรมส่งเสริมสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรนะครับเพื่อให้สมาชิกของสหกรณ์ที่ประกอบอาชีพมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือฟื้นฟูในการประกอบอาชีพนะครับอันนี้คือในส่วนของ